รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้สั่งการไปยังปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะให้เร่งตรวจสอบคดีการเสียชีวิตของอดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินพังงานายธวัชชัยอนุกูลให้โปร่งใสนะคะพร้อมกับมีการสั่งสอบย้อนหลังเหตุใด DSI ในยุคก่อนจึงปล่อยให้หลายคดีล่าช้าและไม่ดำเนินการยึดทรัพย์ผู้ต้องหาค่ะ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยอมรับว่าไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่พนักงานขออภัยค่ะอดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดพังงาโดยส่วนตัวก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมอบหมายให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมรับผิดชอบเรื่องนี้เบื้องต้นทราบว่ามีความคืบหน้าพอสมควรโดยเน้นย้ำให้มีการเชิญญาติผู้เสียชีวิตเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความโปร่งใส เรื่องนี้คิดได้หลายมุมจึงจำเป็นต้องสืบหาข้อเท็จจริงถ้าคดีนี้ไม่ทำให้เกิดความชัดเจนจะเกิดความคลุมเครือในหัวใจของทุกคนนอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตรวจสอบคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินย้อนหลังทั้งหมดเบื้องต้นได้รับรายงานว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับนายธวัชชัยได้มีการส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.เรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีข้อสังเกตว่าหลายคดีทำไมถึงล่าช้าและไม่มีการดำเนินการยึดทรัพย์ผู้ต้องหาจึงสั่งการให้ DSI ตรวจสอบและชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้โดยในส่วนของการทำงานปปช.นั้นตนเองจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแต่ประเด็นของการยึดทรัพย์โดยหลักการสามารถประสานปปง.ได้อย่างไรก็ตามคดีนี้ไม่ใช่ของอธิบดีคนนี้แต่เชื่อมโยงกับคนเก่าๆซึ่งจำเป็นต้องพูดเพราะถ้าไม่พูดก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นค่ะ